ถ้าตังไม่มี
พี่ก็ไม่มีเหมือนกัน
หน้าตาไม่ดี
ก็พี่ไม่ได้เหมือนมัน
แต่เราม
แต่เรามี
ี
Grand Filano Special Edition โฉม
โฉมใหม่ Grand Filano Special Edition สุดพรีเมียมด้วยสีพิเศษ Magma Black หรือสีน้ำตาลเข้ม
Classy with Premium Design ความพิเศษที่แกรนด์ขึ้นอีกระดับ
ความพรีเมียมที่มาพร้อมกับล้อสีทอง และโช้คหลัง Öhlins แบรนด์ระดับโลก โดดเด่นด้วย sub tank สีทอง คุณภาพสูง ปรับตั้งค่าได้ถึง สาม ระดับ เพื่อการขับขี่ที่นุ่มสบายมากยิ่งขึ้น และพิเศษสำหรับลูกค้าที่สนใจออกรุ่น Grand Filano Special Edition แถมฟรี ฝาครอบกรองอากาศใส และตุ๊กตามอลลี่ รับฟรีไปเลย
เอกลักษณ์บ่งบอกถึงความพิเศษกว่าด้วยโลโก้สีทองรอบคัน
เบาะนั่งพิเศษ ดีไซน์ที่แตกต่าง โดดเด่นด้วยสีแบบ two-tone ใหญ่ นุ่ม นั่งสบายทั้งคนขี่และคนซ้อน และคุณสมบัติของ Grand Filano Special Edition มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปฟังเซลล์ออย
มาพร้อมกับกุญแจรีโมท ระบบเบรก เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อก ช่วยให้เบรกมั่นใจ
และ Grand Filano เป็นเครื่องยนต์แบบไหนคะ
เครื่องยนต์ Blue Core หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ช่วยประหยัดน้ำมัน รุ่นนี้ยังมีใต้เบาะขนาดกว้าง และรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบ Y-Connect ที่มาพร้อมกับ เก้า ฟังก์ชัน สะดวกสบายในการใช้งานสำหรับลูกค้า
Wow.
และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Grand Filano Special Edition วันนี้สามารถมาจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วที่
Techaumporn Yamaha Square
มีเพียง ห้าพัน คันเท่านั้นนะคะ